สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเนเธอร์แลนด์นะ ไปเอ่อไปเนเธอร์แลนด์เมืองที่ไปชื่อ IJzendijke นี่วิวข้างทางนะ โอเค วันนี้อากาศดี แดดเยอะมาก ไม่ไปทางทางหลวงนะคะนี่นี่ก็ทางหลวงพูดผิดนะ ไม่ได้ไปทางด่วนไปทางธรรมดา นี่วิวธรรมชาติ ตอนนี้ข้างนอกนี่สิบองศานะคะ ดูสิน้ำถ้ามองเห็นจะเห็นว่าหญ้ามีน้ำแข็งแบบกลางคืนหนาว เนเธอร์แลนด์ไม่ไกลจากเบลเยียมนะคะอันนี้ อันนี้ ticket เวลา parking โอเค เดี๋ยวให้ดู เวลา park รถต้องเอ่อต้องต้องจ่ายตังค์นะคะอ่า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 เห็นไหมคะ วิวเนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์นี่เป็นเมืองที่ต่ำนะคะ น้ำเอ่อแม่น้ำเยอะลำคลองเยอะ เคยมีประวัติว่าเนเธอร์แลนด์อยู่ในน้ำนะคือว่าน้ำท่วม
Na ongeveer vierhonderd meter nadert u een rotonde.
ดู
Neem de tweede afrit.
เนเธอร์แลนด์ ปัตที่นี่ภาษาที่นี่เขาเรียก platteland ก็ชนบทบ้านนอกบ้านนอกเนี่ยดูบ้านนอกนะร่มรื่นมาก
Neem de tweede afrit.
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นหรือยังตอนนี้ที่นาเขาก็ว่างอยู่เขาก็ขุดดินขุดอะไรเตรียมไว้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไว้ ปีหน้าปลูกผัก ต้นไม้ที่เห็นข้างหน้าเนี่ยสงสัยจะเป็นต้นแอปเปิลต้นผลไม้ค่ะแอปเปิลหรือแอปเปิลหรือเปียนั่นแหละเห็นไหมเนี่ยเนเธอร์แลนด์เห็นไหมทางสวยไหมสวยไหมอ๋อสวยนะเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะเดี๋ยวพาไปกินข้าวคือคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ